สวัสดีครับ ผมนายวิรพัฒน์ทองสุขครับ วันนี้จะมาทำใบงานที่ 4 ครับ การควบคุมสัญญาณไฟจราจรครับ นี่คือ ladder diagram ที่ผมเขียนไว้นะครับ จะเยอะหน่อยครับ เพราะว่ามีหลายสัญญาณ เรามาเริ่มการทดลองนะครับ กดสวิตช์ SB1 ครับ เขียว เหลือง แดง แถวนี้จะติดครับ
ถึงก็เต็มนะ128นะ
แล้วก็จะย้ายไปฝั่งนี้ครับ ตามลำดับเรื่อยๆครับ เหมือนกันครับ เขียวเหลืองแดง เขียวเหลืองแดงกระพริบ
ของกูก็เยอะนะ มี PUBG ใหญ่ PUBG ROV มี LL มี Call มี Free Fire Call of Duty อ่ะ เริ่มการทำงานโดย X1 ครับ PUBG ก็หนักหาตาเด็ดPUBG กี่จิกนู้นน่ะ หกนู่น แล้วโหลดแพ็ค
เหมือนกันครับ แล้วเราก็กด stop ครับ
โหลดข้างนอกเสร็จมันโหลดแพ็คมาอีก
แล้วเราก็มาดู SB2 ครับ เขียวกระพริบครับ กระพริบครั้งหนึ่งแล้วก็ไปเหลืองแล้วก็ไปแดงครับ ฝั่งนี้ก่อน
ของมันเท่าไหร่128
แล้วกด X ต่อครับ จะลอง
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ
ของ detector sensor แสดงว่าเครื่องหมายวงจร detector sensor จะทำงานถ้าเปิด counter X 10 เครื่องหมายสุดลงใน
ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ